หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา ชีวิตในวัยเด็กของแม่ ซึ่งเกิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีความทุกข์ยากลำบากมากเพราะ กรรมในอดีตชาติชาติหนึ่ง ที่แม่เคยเกิดในแว่นแคว้นที่ชอบทำสงคราม และก็มักชอบอนุโมทนาบาป และสนับสนุนทางอ้อมให้กองทัพออกไปรบยึดเมืองอื่น เช่นมอบเงินให้กับทางการไปรบเป็นต้น วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะแม้สงครามโลกครั้งที่สองยุติลงแล้ว แม่ก็ยังไม่ลืมเหตุการณ์เพราะแม่ฝังใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และการที่แม่พลอยยินดีกับการทำสงครามในอดีตชาติดังกล่าว ที่กองทัพในบ้านเมืองตนไปรบชนะแคว้นอื่น จนทำให้ชาวเมืองนั้นฝังใจในเหตุการณ์ทุกอย่างนั้น มารวมส่งผลจ้ะ แต่แคว้นที่แพ้เนี่ยเขาชาวเมืองเขาทุกข์ยากเขาก็ฝังใจ เนี่ยแม่เป็นหนึ่งในนั้นก็มาเจออย่างนี้บ้าง